พาทัวร์แคมป์ xerxia และเหตุผลที่ไม่ได้แข่งกับฟูเซน
โอเคปะเดี๋ยวผมพาเดินแล้วก็เดี๋ยว ผมจะได้ไปเซ็ตของนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกผมเซ็ตของก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคนขึ้น stream เดี๋ยวผมพาเดินรอบหนึ่ง เออ มันจะยังรกๆอยู่นะตอนนี้ <laughs> รกไม่รกก็ดูตรงนี้ ตรงนี้คือของกองหมดเลยตอนไม่น่าไม่น่าจะได้เปิดให้ดูอันนี้ขึ้นมาชั้นสามนะครับ
เหตุผลอ่า
เขายังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าฝั่งพวกผมให้ฟังนะ
อ่าเหตุผล
หกไม่ใช่หรอสามไม่ใช่หรอสามทุ่ม สามทุ่ม สามทุ่มครับสามทุ่ม พี่แบงค์โดนหนักเลยเออเมื่อวานมีคนโดนหนักอยู่โดนเข้าหนักอยู่นะครับ <laughs> น่าจะหนักสุดก็น่าจะพี่แบงค์เพราะว่าพี่แบงค์ stream ตอนไอ้นี่พอดีมันมีประกาศพอดี ในเพจบอกหกโมงเดี๋ยวในเพจน่าจะประกาศอีกทีนะเพราะว่าที่พวกพี่คุยไว้มันเป็นมันเป็นสามทุ่ม ในเพจเปลี่ยนแล้วพี่แบงค์บอกในเพจเปลี่ยนแล้วนะครับสามทุ่ม
เอาแล้วไม่พูดสักทีอ่ะ
เมื่อวานมีดราม่าเรื่อง
อ่า
ที่พวกผมต้องเจอกับฟูเซนใช่ไหมครับตารางอ่ะมันคือหกโมงเย็นใช่ไหมของเมื่อวานพวกผมต้องเจอกับฟูเซน ซึ่งอ่ะพวกผมก็รู้แล้วว่าต้องเจอฟูเซนใช่ไหมครับดราม่าประเด็นมันอยู่ตรงที่พวกผมไม่ได้แข่งกับฟูเซนเมื่อวานใช่ไหม ทีนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อ่าเออเออเออตั้งใจฟังอยู่
ในเหตุการณ์ฝั่งพวกผมนะ
อืม
ฝั่งฝั่งพวกผมนะครับอันนี้ผมไม่รู้ไม่เอาฝั่งอื่นไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับเป็นฝั่งพวกผมเท่านั้นนะครับ
อืม อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เหตุการณ์เป็นงี้ ก่อนวันแข่งนะครับผมตั้งประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม อ่า
ปกติทีมผมจะซ้อมใช่ไหมครับเวลาซ้อมเนี่ยพี่แบงค์เขาจะลงตารางซ้อม
อ่าใช่ใช่
แบบว่า จัดตารางไว้แล้วเป็นตารางแบบเป๊ะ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 แบบเรียงไว้แล้วว่าเวลานี้เราซ้อมทีมไหนเวลานี้ซ้อมทีมไหนวันนี้เจอทีมอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรนะครับตารางจะเป๊ะพอดีแบบว่าเราวางไว้หมดละ
อ่าอ่า ใช่ อืม อืมอืม อืมอืม เออกูรู้แล้ว
ทั้งของอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเราวางไว้หมดแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า อ่า อ่า
เราก็วางแผนไปละวางตารางไปแล้วเรียบร้อยว่าเราแข่งเมื่อวานนะหกโมงเย็นใช่ไหม
อืม
เราแข่งเมื่อวานหกโมงเย็นนะครับโอเคเราลงตารางไปแล้วว่าเราจะซ้อม
อืม
แบบนี้แบบนี้นะแล้วก็แข่งหกโมงเย็นนะโอเค
อืม
เสร็จปุ๊บก่อนแข่งประมาณวันหรือสองวันวะ วันหรือสองวันเนี่ยแหละ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าวันหรือสองวัน มีการคุยกันเกิดขึ้นว่าฟูเซนจะมาแข่งไม่ได้ตอนหกโมงเย็นใช่ไหมฟูเซนบอกว่าเออฟูเซนเขาแจ้งมาว่าจะแข่งไม่ได้ตอนหกโมงเย็น
อืม
นะทางทีมงานก็เลยเหมือนติดต่อเรามาว่าเฮ้ยขอเลื่อนแข่งเป็นสามทุ่มได้ไหม
อืม อืม
ของเมื่อวานนะครับสามทุ่มของเมื่อวานได้ไหม
อืม
อ่ะเราก็คุยกันปรึกษากันคุยกับพี่แบงค์ว่าเฮ้ยตารางเป็นไงเราเลื่อนไปสามทุ่มได้ไหม อ่ะพอเราดูว่าเออเรา cancel ซ้อมก็ได้สรุปมันออกมาคือเราต้อง cancel ซ้อมเพราะว่า cancel ซ้อมทีมหนึ่งไปนะครับผมประมาณสองทีมหรือทีมหนึ่งสองทีม cancel ซ้อมสองทีมไปเพราะว่าเราต้องขยับตารางใช่ไหมเพราะพวกผมอะถ้าแข่งหกโมงใช่ไหมครับตารางจะเป็นงี้ถ้าแข่งหกโมงพวกผมจะต้องตื่นเที่ยงใช่ไหมเจอกันเที่ยงซ้อมบ่ายโมงนะครับหนึ่งทีมซ้อมถึงประมาณบ่ายสามก็จะซ้อมอีกหนึ่งทีมก็เป็นสองทีมใช่ไหม เสร็จบ่ายสามปุ๊บหกโมงเย็นเราแข่งใช่ไหมครับก็จะอีกสองประมาณก็จะเจอกับ Full Sense ก็คือตารางก็จะเต็มวันพอดีคืออ่าตารางมันเปลี่ยนเพราะเขาขอเลื่อนไปแข่งสามทุ่มใช่ไหม ขอเลื่อนไปแข่งสามทุ่มอ่าพวกผมก็เลยต้อง cancel ทีมซ้อมไปสองทีม
เอาว่าไงนะว่าไงนะ ทีมอะไรอ่ะ มันจะทำไมห้องเจงวะแชทใจเย็นเฮ้ย ไอ้บัสมึงฟังคนพูดได้เหรอมึง ควายนี่ เฮ้ยมึงด่ากันทำไมเนี่ย เอางี้นะเอางี้เลยไปเสร็จเลยแล้วมึงเลิกดราม่ากันได้แล้วนะเลิกไปด่ากันด้วย มึงรู้ไหมเหตุผลคืออะไร เหตุผลคืออะไรรู้ไหม รู้ไหมที่ไม่ได้แข่งเพราะว่าอะไร มันเป็นรายการใช่ไหมพวกพี่แข่งรายการรอบชิงใช่ไหม เหตุผลหลักๆเลยถ้าเกิด พวกพี่มาแข่งรายการ เอ พี เอส เนี่ย ถ้าเกิดเขาต้อง คือรายการ เอ พี เอส เนี่ยถามว่ามันสำคัญไหมงานแข่งอ่ะมันก็สำคัญแหละ แต่ถ้าเกิดอยากดูแบบจริงจังนะกูบอกเลยนะอันนี้จากใจคนที่เคยแข่งมาก่อนนะเว้ย จากใจคนที่เคยแข่งมาก่อนนะ มันปล่อยของไม่สุดหรอกเว้ย คือใจเขาอะใจเขาอะมันไม่ใช่ความผิดของเขานะเอาจริงแล้วอะมันไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกที่เขาแบบว่า เออเขาเลื่อนเวลาให้ไม่ได้หรือว่าอะไรอะ แต่จริงๆแล้วนะ
Match found.
พูดง่ายเลยคือ เขาก็อยากได้เวลาเอาไปซ้อมมาเพราะว่ามันใกล้แข่ง Challenger แล้วครับแค่นั้นเอง เขาอยากได้เขาอยากเก็บแผนไปแข่งรายการ Challenger ที่มันแบบ มันต้องไปทัวร์ต่างประเทศทัวร์ของ อี เอส แอล อะไรเงี้ยทัวร์ใหญ่ๆจริงๆแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นหรอกเอาจริงมันไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นหรอกเอาจริงแล้วครับแต่เพียงแค่ว่า เพียงแค่ว่า โอ้โหมันพูดยากว่ะเฮียบางทีนะเว้ยโซแท็กก็เสือกแข่งวันนั้นอะ
He kidding, bro. He top one Radiant.
ทาง
Just pick.
เชื่อไหม
No, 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 no.
วันนั้นนะ คืออยู่ดีๆ นะคือมันมีรอบ semi ใช่ป่ะ
He's kidding. Don't don't trust him.
semi-final แล้วก็รอบ final ป่ะ วะใช่ป่ะวะ
Don't trust him.
เออคือ มันมีรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชนะเลิศอะ
Nah, nah, nah.
คือมันแข่งมันแข่งรอบรอง จบปุ๊บ Full Sense แข่งรอบรองจบปุ๊บได้เข้ารอบชิงใช่ป่ะก็คือแข่งรอบชิงต่อเลยแต่ถ้าเกิดรอบชิงไปอยู่อีกวันหนึ่งอะตารางมันจะลงล็อกพอดีมันมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับแค่นั้นเอง แล้วก็เลิกด่ากันได้แล้วมันมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
พี่ไปพี่เล่นตัวอะไรพี่ ตื่นพี่ตื่นยังพี่ ผมรับผมจะผมตื่น
<laughs> เปล่าน้องน้องพี่ stream อยู่พี่ stream อยู่
อ๋ออ๋อตื่น
เออ นั่นแหละแค่นั้นไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเป็นดราม่าเออมันเรื่องแค่นี้เองเอามานั่งด่ากันทำไมน้อง ไม่ต้องด่ากันหรอก ต่างคน มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับเรื่องนี้เอาจริงมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอก แค่นั้นเอง มึง มาด่ามึงดีกว่า พี่บัสพี่บัสพี่บัสว่าไงครับผมว่าไงครับ ด่าพี่ดีกว่าจริงเออด่ากูดีกว่าจริง จะไปด่ากันทำไมวะไอ้เหี้ยไร้สาระชิบหาย แล้วมึงก็เลิกด่ากันได้แล้วไม่ต้องบัฟว่าแบบเออด่าทีมนู้นทีมนี้นะเว้ยไม่ เชียร์ให้สนุกเชียร์ให้สนุกนะเว้ยการกีฬานะ อย่าทำอย่าทำเหมือนแบบว่ายุคยุคพ่อพวกมึงที่ไปดูบอลแล้วต่อยกันเนี่ย มึงอายเขาไหมนะฮะ จำได้เลยกูเคยไปดูต่อยนะ ไอสัตว์แม่งยุคแบบ รุ่นพ่อพ่อกูเลยเย็ดแม่แดกแดกเหล้ามาอย่างเลือนเลย มาเลยเย็ดแม่โบกธงวิ่งเอ้ยหล่อนยิบหายไปดูบอลในเฮียดูบอลจังหวัดอะเฮีย